เอาสบายดีหมู่คู่เนาะ อ่ามื้อนี้ก็มีเป็นโอกาสดีเนาะเราจะได้ไปกินข้าวที่ร้าน อ่าหนึ่งหกแปดเนาะ ข้าวซอยแซ่บ สีไข่เนาะ บัดเฮาเดี๋ยวเฮากำลังเดินทางไปบางทีบัดเฮาไปฮอดร้านแล้วเฮาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าบรรยากาศของร้านเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ เอา ก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากหมู่คู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพวกเฮาเลยเนาะเอาบัดนั้นเฮาสิตัดไปเบิ่งอยู่บัดฮอดร้านเลยเนาะ
เน้นหน้า เออ เป็นประเภทลูกซีนบ่หรือว่าซีนอย่างยังมีแต่ว่าหน้ามันนี่นะสุดยอด หมูนี่เป็นบักหลายๆคนนะเพิ่นใส่นะ ลองซิมเบิ่ง
มักมักหมูกรอบใส่หมู
สบายดีหมู่คู่ทั้ง Facebook และ YouTube ทุกท่านเนาะ มื้อนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอย หนึ่งหกแปดเนาะข้าวซอยอ่าบ่อแก้วแซ่บ ร้านของเพิ่นเป็นตั้งอยู่ที่ บ้านสีไข่ทง อ่าตรงกันข้ามกับปกสนะเมืองศรีโคตรเด้อ มื้อนี้เราจะมารีวิวกันให้เพิ่นเบิ่งเนาะร้านเพิ่นเนาะว่ามันจะแซ่บส่ำใดเนาะนี่เนาะเพิ่นให้ถ้วยบักใหญ่ซีนบักหลายเนาะหมู่คู่ คันพร้อมแล้วเราก็มากินนำกันเลยเด้อแซ่บๆนำกันเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหน้ามันงามหน้ามันแซ่บอีหลีหน้ามัน อันนี้ เนาะ ได้หลายนี่เน้นๆเลย ข้าวซอยบัวแก้วเด้อ ย้ำว่าข้าวซอยบัวแก้วตรงกันข้ามครับปกสเมืองศรีโคตรเนาะ ผู้ใด อยากมาน่ะ ลองซิมลองอันนั้นก็ลองมามา ได้เลยเนาะ อืม ครับครับครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เส้นนุ่มดี ร้านเพิ่นก็บรรยากาศ อากาศก็บ่ร้อนเนาะมีแอร์ แล้วก็อาหารตามสั่งมีหลากหลายให้หมู่คู่ได้มา รับประทานเนาะ หมู่สั่งให้หมู่คู่ได้สั่งได้ตามตามสบายเลย ไป เมนูหลักของเพิ่นก็จะเป็นข้าวซอยเนาะ อากาศนั้นจะเป็นอาหารตามสั่ง มีหลากหลายเลยอยู่ที่ ฝาที่ว่าเพิ่นอันนั้นไว้เนาะ ผู้ใดคิดอยากเข้าตอนสวยพนักงานหรือว่าของราชของการอยู่เขตใกล้เคียงหรือว่าอยู่ไกลก็สามารถมา อ่ามาซีมมานั้นได้เนาะมาสัมภาษณ์ได้เนาะ อืม ไปแบบไง ก็มีโฮม อืม คักหลายแซ่บหลาย เอ้ย พอกินครั้งแรกคือว่าโอเคเลย
อืม
เพราะว่าอหย่าง ข้อยบ่บ่ข้อยบ่ข้อยข้อยบ่ค่อยกินข้าวซอยนะแต่ว่ามันกินง่ายมันแบบ
เส้นก็นุ่ม
อืมเส้นนุ่มดี มีห้านเดียวอยู่เนาะอยู่เขตสีไคนี่ข้าวซอยแซ่บนะ จื่อซื้อห้านไว้รถข้าวซอยแซ่บบ่อแก้วเนาะ สาขาเดียวที่สีโคตร บ้านสีไข่ทงโจรข้ามครับปกส เมือง มันเป็น ตัวอยากเลิกแล้วมันก็เลื่อนแนมบ่อยากเห็นเด้อ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา กลายมาเวียกเลยอยากเข้าเลยแว่นี่เลย มาเลยบ่ผิดหวังเนาะถามมาห้านนี้เนาะ เจ้าของห้านก็ใจดี มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมให้บริการเด้ออยู่นี่เพิ่นว่า
มีหลายอย่างเลย
หลายอย่าง อาหารตามสั่งก็มี
แซ่บเหนียว แซ่บประมาณ ไม่ได้เห็นผล ไม่ใช่ ไม่ใช่พริกหรอก อืม
ເຂົ້າຊອຍເປັນຊີ້ນຫຍັງ ໝູກອບນີ້ບໍ່
ปลาหมึกเป็นผักลง
ເອົາປາໝຶກ
วัดไปที่ห้อย
ຜັດໄຂ່ເຄັມ
เมนูอะไรถูกเปล่า มื้อหน้าเนี่ยเอ้ยสิบอกให้เขาเจ้าเอาปลาหมึกผัดไข่ไว้
เกลี้ยงแล้ว อันนี้บรรยากาศร้านเพิ่นเนาะ
หลายอันโพด
ก็สิ
น้องไม่เกี่ยวหวาน
มีหลากหลายเมนูเนาะถ้าว่าหมู่คู่ผู้ใดสนใจอยากเข้ามารับซีมซีม มาลองซีมลองนั้นก็เข้ามาได้เนาะที่ ร้านของเพิ่นได้เลยเนาะ แอร์เย็นบ่ร้อนรับรอง ดีกว่าไปนั่งอยู่ร้านแคมทางอากาศร้อนๆในช่วงนี้มันช่วงยามร้อนเนาะเมนูก็หลากหลายเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาหมู่คู่ไปก่อนเนาะ สบายดี